สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ผมบ่าวต้อมคนพาลุย สิมากินข้าวแลงครับ กินข้าวแลงกับพี่น้อง กินให้เบิ่ง ได้แกงเขียวหวานครับมื้อนี้ แกงเขียวหวาน กับ น้ำพริก กับบักเขีย ผักอะบักเขียบักเอียงเนี่ย มะละ ขี้นก มาครับลงมือพี่น้อง บ่ว่าหลายดอกหิวข้าว มามา แซ่บครับ พะแนง พะแนงแซ่บ อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืม เมื่อสนุก เก็บมาไว้โดน มันสุกหมดแล้ว อืม ครับ น้องนี่ยังกินแรงแล้วนะ มืดจากหน่อยนะครับ ให้อยู่กับท่อม นั่งกินอยู่กับท่อม อยู่ในเฮียนมันห่อน หัวผา อืม ครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ เขือครับ ก็ยังกินข้าวแลงเนาะครับ วันนี้ฮ้อนฝนมาตก คืนนี่ฝนตก อากาศดีครับ นี่มันฮ้อนมันนะตอนแลงไงเหี่ยแตกเหี่ยแตน แอบคือเก่า ลาขี้นกครับ แซ่บๆกับปลาต้มนะ
เราจะชวนมา เดี๋ยวเราจะกวดน้อยนะ เรากวดน้อยนะ
แซ่บขนาด อืม พริกกระเผ็ดครับ
นะ
พริกผง
ที่เราไปเก็บร้านเนี่ย
เผ็ดครับพี่น้อง
แม่มาจากโรงพยาบาล
ขอโทษขออภัยครับมันเสียงรถเสียงเพิ่น มันซื้อของ บ้านเป็นร้านค้าครับมัน ซื้อน้ำกึบ
กึบซื้อนะกึบ
หมูครับ เป็นยัง
นี่บวมแดงครึ่ง
อืม แซ่บทานครับพี่น้องนะ ตัวมันคืนนี่ละ แต่มันกินกับ ลูกชิ้นมันคืนน่ะ มันอยากเคี้ยวแล้วล่ะ ตัวก็เด็ด แบบที่เด็ดนะ หมู แก้วครับ ใส่กันแซ่บ บอกเลย มากินนกตบท้ายครับไป อาจจะมีเสียงรถรบกวนนะเด้อพี่น้องกินอยู่ข้างทางหน้าบ้านติดหนทาง ครับ เริ่มอิ่มแล้วล่ะ กินหลายเติบแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะด้วยครับ ฝากหัดเฮ็ดไหมครับหัดทำช่องไหม เพื่อได้อันดังน้ำเขาสนอก ขอบคุณครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาเบิ่ง คลิปผมขอบคุณครับ